อันหยัง
ก้านกล้วยจะมาแล้วนะ
เหยียบแล้วเลยไม่ เขาเหยียบเสียบมันมันมาไป
ก้านกล้วยจะมาแล้ว ก้านกล้วยอยากมาอ้อนพ่อกับน้ำว้าแล้วเพราะถ้าเขาว่าก้านกล้วยกันน้ำว้ากับตาโตขึ้นเด้ มาแล้วมาแล้ว
เหยียบน้องลูก
มาแล้ว <laughs> มันสิเหยียบน้องเด้
มาเหยียบไม่ต้องทั้งขึ้นหรอก
มันสิเหยียบน้องเด้ลูก <laughs> ก้านกล้วยเห็นน้ำว้าได้อ้อนลูกปางงางมาแล้วมาแล้ว
เหยียบน้อง
อยากมาอ้อนพ่อ เห็นพ่อมาเล่นกับน้ำว่าการกล้วยลูกปางงางมาเลย เป็นเวลาค่ำๆเรามาเล่นกับเด็กๆให้ความอบอุ่น เราเลี้ยงแบบเอาใจใส่นะคะเลี้ยงด้วยใจรักทุกตัว สมาชิกดงทองฟาร์มอยู่นี่อบอุ่นทุกตัวนะคะ มาแล้วก้านกล้วย <laughs> ก้านกล้วยอิจฉาอยากมา
บืนมาอย่างเดียวเลยตัวนี้
อยากมาไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วหาทางมาจนได้ละ ไม่ยอมแล้วอยากมาอยากมา <laughs>
เปิดโอกาส
ก้านกล้วย
เปิดโอกาสให้น้องก่อน
มาเลยมาเลยอยากอยากอ้อนพ่อก็มา <laughs> ก้านกล้วยไม่ยอมก้านกล้วยจะมาแล้ว
อันนี้กับฟ้านี่เนี่ยที่ไหนอันนี้กับฟ้านี่เนี่ย
น้ำว่าเราจะลูกกับย่านก้านกล้วยเนาะ <laughs>
อันนี้ไม่ยังกันเนี่ยอ๋อ
น้ำว่ากลัวก้านกล้วยเตรียมลูกแล้ว
อืมโดนโดน
<laughs> ก้านกล้วยจะมาแล้ว
โอ้ ยาก็ให้กินไหม
เออมาแล้วก้านกล้วยมาแล้ว มาจนได้ก้านกล้วยมาจนได้เออบ่บ่กวนกันลูกบ่กวนกัน งามใจไม่กวนน้องนะลูกงามใจ คนเก่งนะลูก คนเก่งจังอืมงามใจน่ารักอืมอื
ลงแน่นคนนั่น
ม นี่นะ
มา
ก้านกล้วยนอนลงซะก้านกล้วยนอนตักพ่อเร็ว ก้านกล้วยนอนตักผ้าไหนครับนอนตักพ่อสิครับ ก้านกล้วยครับมาแล้วจอมขี้อ้อนมาแล้วนะคะ
ลูก
หันหาหมองสิลงเด้
ที่ลงไหนบ่
ก้านกล้วยหันหาหมองสินอนมาหาพ่อแล้ว อืมลูกสาวงามใจ ก้านกล้วยจะมาหานอนตักพ่อเด้
ไปยังน้อย
อืม พ่อสิยับให้นอน น้ำว่าลูกมากินยาแล้วเห็นการกล้วยมา น้ำว่าลูกมากินยาแล้วเห็นการกล้วยมาลูกปังงางเลย น้ำใจก็มาอ่อนแม่แล้วน้ำใจ การกล้วยก็อ่อนพ่อเด้ การกล้วยก็มาอ้อนพ่อแล้วไง กำลังหาจังหวะจะนอนตักแล้ว